สวัสดีครับ วันนี้ผมมาส่งงานอีกสองใบครับ ไม่ค่อยได้ทำเลยตอนนี้ทำแต่แป้นหัวกรง ทำไม่ทันครับเขาสั่งเยอะ นี่ครับ สองใบครับ ครับ ถ้าใดสนใจก็ ทักถามหรือโทรถามก็ได้ครับ หรืออาจารย์ท่านใด ที่ทำที่ทาแลกเกอร์เป็นก็ช่วยแนะนำผมหน่อยครับแล้วผมทาปุ๊บมันจะมีสีขาวๆ คล้ายๆเมือกเมือกขาวๆครับ เต็มเลยครับผมทาแลกเกอร์ผม อาจารย์ท่านใด ที่ทำงานไม้เป็นทาแลกเกอร์เป็นก็ ช่วยแนะนำผมด้วยนะครับ ครับผมก็ทาไม่ค่อยเป็นนะมือใหม่ ครับผม นี่ครับ ตอนส่งผมไม่ได้ส่งเอาหัวขึ้นอย่างเงี้ยเอา หัวใส่ใต้ใต้นี่ครับ ผมเอาหัวใส่ในกรงไว้นะครับ นี่ครับเอาใส่ไว้อย่างงี้ ครับ ผมว่ามันทรงสวยดีนะครับนี่ นี่ครับ ครับผม อาจารย์ท่านใด สนใจก็ ทักมาถามหรือโทรถามก็ได้นะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรครับขอแค่เข้ามาถามก็ได้นะครับ ครับขอบคุณครับ